สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าวันนี้มีข่าวใหญ่หลายเรื่อง เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ประธานาธิบดีมุนแจอินเกาหลีใต้ไปเยือนถึงเปียงยางครับ ไปพบปะกับท่านผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึน ถือเป็นการประชุมสุดยอดครั้งที่ 3 ของสองผู้นำเกาหลีเหนือและใต้แล้วครับ ผมชวนท่านทูตชัยยงสจิพานนท์มาร่วมกันวิเคราะห์ว่านี่แปลว่าอะไรและจะทำให้คิมจองอึนจะพบกับโดนัลด์ทรัมป์รอบที่ 2 หรือไม่ สวัสดีครับท่านทูตชัยยงครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้บรรยากาศดูดีมากเลยนะมุนแจอินบินไปแล้วก็คิมจองอึนนี่เดินทางระยะไกลมาต้อนรับถึงที่
ครับ
เครื่องบินเลยนะครับ
ครับ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่าเป็นการให้เกียรติกันอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับเพราะว่าได้มีการปูความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับพบปะกันถึง2ครั้ง นะฮะในเดือนวันที่ 27 เมษายนที่เกิดแถลงการที่เรียกว่าปันมุนจอม Declaration
ครับ
แล้วก็ 26 พฤษภาคม แล้วก็นำไปสู่ นะครับ summit ทรัมป์กับ คิมจองอึนวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานี่นะครับ
ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ ประธานาธิบดีคนที่3นะครับ
ครับ
ของเกาหลีใต้ที่เดินทางไปเยือน เกาหลีเหนือ
ใช่ ครับ
ที่ปึงครั้งแรกที่คิมแดจุงกับโรมุนฮนก็ไปพบกับพ่อของคิมจองอุนนะครับ
ครับครับใช่
นะฮะตอนนั้นก็ ไม่ได้หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ว่าครั้งแรกเนี่ยเตรียมการพอสมควรก็ปรากฏว่านะครับฝ่ายสหรัฐอเมริกาสืบได้ว่ามีการ นะครับ channel หรือ fund เงินส่วนหนึ่งเกาหลีเหนือจากเกาหลีใต้
ครับ
ก็เลยทำให้ผลต่างๆค่อนข้างออกมาไม่ค่อยดี นะครับ
ครับ
คราวนี้เรามาดูครั้งที่ประธานาธิบดีคนที่3เนี่ยที่ดำเนินการเนี่ย
ครับ
นะครับซึ่งก็ความจริงแล้วท่านก็เคยไปร่วมนะครับในสมัยที่ประธานาธิบดี โรมเฮียนได้
ครับ
ที่ฆ่าตัวตายนะครับท่านที่ 2เนี่ยนะครับเพราะว่าตัวมุนแจอินนี่เป็น
ครับ ใช่
Chief of Staff เป็นหัวหน้าฝ่ายเลขาธิการของประธานาธิบดีท่านนั้น
ครับ
เป็นบทบาทรวมทั้งตัวที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงนะครับมิสเตอร์ชุงเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในช่วงของประธานาธิบดีโรมเฮียนที่ไปพบกับคิมจองอิลนะครับตอนนั้นคุณพ่อของ
ครับ
จองอุนเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าหลายอย่างเนี่ย ภายใต้ เครือของผู้นำทางด้านฝ่ายสมัยก่อนมองบอกว่าเป็นฝ่ายซ้า
ครับ
ยมองว่าอยู่ตรงข้ามกับพรรครัฐบาล
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างไปทางซ้ายเนี่ยนะครับจะดำเนินนโยบายในเรื่องของการรวมประเทศเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะครับ
ครับ
มีกระทรวง Reunification ที่ดำเนินการต่อเนื่อง กันบทบาทที่ช่วงสมัยประธานาธิบดีอีเมียงบักหรือว่าปาร์คกึนแฮเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทไม่มากนักกระทรวงนี้นะครับแต่พอมามุนแจอินเราเห็นว่าทำอย่างแข็งขันและเป็น
ครับ
agenda ของเขาอันหลักๆเลยนะครับซึ่งประสบความสำเร็จคะแนนเขานี่เคยพุ่งขึ้นมาถึง70
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจในเกาหลีใต้เนี่ยทำให้คะแนน
อ่าครับ
ความนิยมเขาเหลืออยู่50ประมาณ 55-56% นะครับแต่ก็ยังมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้เพราะถ้าผลสำเร็จคราวนี้ของเขาเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ อืม
ทำให้อย่างที่เขาพูดกันนะครับว่าจะเป็น จะใช้คำว่าไงครับเป็นตัวกลางในการที่จะทำให้ทั้งฝ่ายสหรัฐอเมริกาและเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม ครับ
มาหาจุดยืนร่วมกัน
ครับอืม
นะครับ ทั้งในส่วนของการที่จะ ยกเลิกนะครับ
อืม
ขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาต้องการหรือฝ่ายเกาหลีเหนือต้องการที่จะให้
ครับ อืม
มีหลักประกันความมั่นคงของ เกาหลีเหนือนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออ
ครับ
g e n d a หลักที่ประธานาธิบดีท่านนี้คือมุนแจอินเนี่ย
อืม
จะนำไปเจรจานะครับการประชุมความจริงมี2วันเองนะฮะเขาจะไป3วัน
ครับ อืม
วันนี้ไปถึงนะครับ
ครับ
ก็จะมีการประชุมลักษณะที่มีการประชุมแล้วครับแต่แถลงการยังไม่ออกมานะครับแต่พรุ่งนี้จะเป็นวันนี้เป็นเรียกว่า
อืมครับ
four eyes นะ
ครับ
four eyes ก็เหมือนกับว่าเจอกัน2คนเท่านั้นเอง
อ่า
ไม่มีคนอื่นอยู่ในห้องเลย
ไม่ต้องมีล่ามด้วย <laughs> ครับ
ไม่มีล่ามนะฮะ อันนี้ four eyes ซึ่ง
อ่าฮะ
ก็ยังไม่มีการแถลงอะไรออกมานะครับพรุ่งนี้จะมีการประชุม2ฝ่าย
ครับ อืม
นะครับเต็มปาร์ตี้ในส่วนหลักๆนะครับคงมีฟังก์ชันอื่นๆด้วยเพราะว่าคณะผู้แทนเกาหลีใต้นี่เกือบ200คนนะครับมี
ครับ อืม ครับ
ประธานบริษัทต่างๆทั้งซัมซุงนะครับ
อืม
รี แล้วก็SK
ครับ
นะครับ LG นะครับมิสเตอร์คู
อืม ครับ
หรือว่าแม้แต่ทางฮุนไดมากันหมดครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคณะผู้แทน200คนเนี่ย เราชี้เห็นว่าเป็นความตั้งใจร่วมกันของทั้งภาครัฐเอกชน
ครับ
ที่จะให้ข้า
ครับ
ขึ้นมาสู่สันติภาพและนำไปสู่ข้อยุตินะครับในเรื่องสงครามนะฮะอันนี้เราคง
อืม ครับ
ต้องมาถกกันว่า
อืม
มุนแจอินเนี่ยจะสามารถ โน้มให้ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ
ครับอืม
กำหนดไทม์ไลน์ชัดเจนเลย วาจะ
อื่ม
ยกเลิก
ครับ
ครับเพราะ IAEA ก็แถลงออกมาแล้วว่าเกาหลีเหนือยังไม่ได้ทำ
อืม
นะครับ
ครับ
มีการแถลงออกมา
อืม
แล้วก็จอห์นโบลตันเองก็แถลงออกมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ว่า หลังจากการประชุม summit เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนระหว่างทรัมป์กับ คิมจองอึนแล้ว
ครับ
ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยในการ ยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือ
ใช่
นะครับสิ่งเหล่านี้
ครับ
ก็นำไปสู่ความไม่ไว้ใจกันแล้วครับจนกระทั่งยุติ
อืม อืม ครับ
แต่อันหนึ่ง
ครับ
ครับนะครับที่เขาฉลองนั่นนะ
อืม
ทรัมป์ก็ยังทวีตไปแสดงความคนที่ไม่นำขีปนาวุธมาแสดง ในระหว่างการฝึกสนามนะครับอันนี้ก็เป็นทรายอันดีอันหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ ครับ
ในเจรจา ปัญหาเกาหลีเหนือนี่นะครับ
ครับ ครับอืม
ครับก็เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คือ
อืม
4 Eyes ประชุมผู้นำสองฝ่ายพรุ่งนี้ประชุมเต็มคณะแล้วก็ภาคประชาชนนะครับแล้วก็คงเดินทางกลับวันที่
อืม
20 นะครับสำหรับนี้
ครับ
แต่นี้ทางฝ่ายเกาหลีใต้ได้ประกาศแล้วว่าจะไม่มีการออกแถลงการร่วมในการเจรจาคราวนี้
อืม ครับอืม
นะครับจะไม่เหมือนครั้งแรกหรือครั้งที่สองละ
อืมครับ ครับ
หรือ ชี้แจงแถลงข่าวท่านนี้เองนะครับในการ
อืม ครับ
หารือหลังจากการหารือเสร็จสิ้นพรุ่งนี้นะครับในช่วงระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่า
อืม
เขาจะสามารถโน้มน้าวฝ่ายเกาหลีเหนือให้ยอมอะไรต่างๆได้อย่างไร
ครับ
แล้วก็ในประเด็นถัดมาก็คือถ้าหากว่าสำเร็จก็จะมีการนำไปสู่การประชุมซัมมิตระหว่างทรัมป์รอบที่สองกับ
อืม
คิมจองอึนนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็คาดว่าคงเตรียมการแล้วนะครับสำหรับการประชุมที่เพราะว่าคิมจองอึนอาจจะไปประชุมที่
อืม
สมัชชาสหประชาชาตินครนิวยอร์กครับ
โอ้ครับอ๋อกิมจองอึนจะไป UN เลยนะนะอืมอืมเออเออ
ครับเขามีกระแสข่าวนี้ขึ้นมาแล้ว
เออเออเออ
นะครับก็น่าสนใจดูว่าก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ
อืมอืม
ที่ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยจะเดินทางไปก็คงควบไปกับการเจรจา summit รอบที่สอง
อืมอืม
หากทุกอย่างในการเจรจาวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยผ่านไปด้วยความราบรื่นและมีหลักกันให้ฝ่ายสหรัฐทราบมั่นใจ
ครับ
ในความจริงใจที่จะดำเนินการ นะครับตามการร่วมที่สิงคโปร์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศอันนี้เป็นจุดหลักทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ทางฝ่ายเกาหลีใต้เองนะก็จะแถลงออกมาด้วยนะครับว่าจะพยายามให้นำไปสู่นะครับการเจรจานำไปสู่การลงนามสัญญาสันติภาพที่จะให้ได้
ใช่อืมอืมครับ
เพราะปัญหาเกาหลีนะครับสงครามเกาหลีที่เกิดขึ้นระหว่างปี 1950 ถึง 1953 เนี่ย
ครับ
ก็เป็นแค่ยุติการสู้รบชั่วคราวนะครับเป็น Armistice Agreement
ครับ
นะครับก็ลงนามโดยกองกำลังทหาร4ฝ่าย
อืม อืมอืม
นะครับ เท่านั้นเอง
อืมครับ
เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผลแห่งการบังคับของข้อมติคณะกรรมการความมั่นคง UNSC นี่ยังมีผลนะครับนั่นก็คือการตั้งกองกำลังทหารของสหประชาชาติ
อืมอืม อืม
นะครับที่คาบสมุทรเกาหลีที่เกาหลีใต้
ครับ
นะครับการซึ่งขณะนี้ก็มีทหารของสหรัฐอยู่ประมาณ 28,000
อืม
คนนะครับผู้บัญชาการนะครับกองกำลังทหารสหรัฐก็ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการนะครับโดยตำแหน่งก็คือกองกำลังทหารสหประชาชาติ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผู้บัญชาการหน่วยร่วมระหว่างกองกำลังทหารระหว่างของสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ด้วยเพราะ
อืม อืม
คนที่ไปดำรงตำแหน่งนะครับก็จะอยู่ถึง3 3ตำแหน่งเลยนะครับในขณะนี้
ครับ ครับอืม
นะฮะคือกำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนผู้บัญชาการนะครับผู้บัญชาการประจำเกาหลีใต้ซึ่งถือว่าตำแหน่งที่สูงสุดแล้วก็จะเป็น
อืม ครับ
commander สำหรับกรณีที่เกิดสงครามนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ก็เป็นหลักอยู่ตรงจุดนี้นะครับถึงแม้ว่าจะย้ายฐานทัพจากตัวเมืองนะครับที่อิเตวอนนะครับแถวยงซานเนี่ย
อืม ครับ
ไปอยู่แถว เมืองโอซานนอกเมืองสักประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็ยังกำลังทหารก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกาเพราะงั้นตรงจุดนี้ครับซึ่งฝ่ายสหรัฐอเมริกาว่าการ
ครับ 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 อืม
เจรจาไปสู่การทำสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยในขณะนี้
ครับ
นะครับเพื่อยุติสงครามเกาหลีเนี่ยมันเร็วเกินไป
อืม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 
นะครับเพราะว่าภายใต้เงื่อนไขสันติภาพเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการต้องถอน
ถอนทหาร
กำลังทหารการต่างชาติออกมาด้วย
UN ออก อืมใช่
นะครับตรงนี้มันจะโยงไปหมดเลย
อืม
ควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราคงดูว่า
อืม
ขณะนี้มันเหมือนเกิดเดดล็อกแล้วนะครับในกรณีที่จะ
ครับ
ยกเลิกการ มีขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่ามันยังไม่มีไทม์ไลน์เกิดขึ้น
อืม ครับ
ก็คงต้องติดตามว่ามุนแจอินจะสามารถทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยกำหนดไทม์ไลน์ของการยุติ
อืม
นะครับหรือทำลายอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอยู่ออกไปให้หมดได้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่เขาจะทำถ้าเขาทำไม่ได้นี่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งของเขานี่จะเยอะพอสมควรนะครับเพราะภาวะเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ขณะนี้ก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้าง
อืมอืม ครับ
ไม่มั่นคงเท่าเทียบเท่ากับในช่วงที่ผ่านมานะครับนะฮะตรงนี้โดยเฉพาะทางแนวทางของพรรคของทางมุนแจอินนี่ก็คือแนวทางที่ให้การสนับสนุนคนระดับกลางกับรากหญ้านะครับที่จะให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม ครับอืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็มีการเสนอที่จะปรับค่าแรงขั้นต่ำ
อืมอืม
นะครับให้สูงขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีการเจรจาระหว่างนายจ้างกับกลุ่มลูกจ้างอยู่นะครับแต่ว่ารัฐบาลเสนอให้สูงขึ้นไปอีกนะครับอันตรงนี้ก็ถึงประมาณ
อืม ครับ
1,500 US ดอลลาร์นี่
ครับ
นะครับ ต่อเดือน
อืมอืมครับครับ
ส่งผลกระทบทีเดียวนะครับต่อ
อืม
สภาพเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ในขณะนี้นะครับ
ครับน่าสนใจมากครับทูตชยงว่า มุนแจอินเนี่ยพาคณะนักธุรกิจระดับสูงเนี่ย ใหญ่ๆของเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือทั้งที่ว่า เกาหลีเหนืออาจจะไม่ได้มีเปิดประตูที่จะมีให้เกาหลีใต้มาลงทุนขนาดนั้นเนี่ย เป้าหมายก็คืออะไรที่ให้ทั้งซัมซุงให้ทั้ง
ครับ
LG คือใหญ่ๆทั้งหลายแหละยักษ์ใหญ่ทั้งหลายแหละเนี่ยไปปรากฏตัวที่เปียงยางครั้งนี้
คือส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงครอบครัวของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้
ครับ
นะครับ คุณสุชัยทราบไหมครับว่า ในอดีตนี่เขาอยู่ที่พื้นที่ก่อนสงครามเกาหลีเนี่ย
ครับ
นะครับ บุคคลเหล่านี้อยู่ที่เกาหลีเหนือนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทยอยในช่วงสงครามแล้วก็มาขยายฐานออกมา ในแง่นึงก็คือความผูกพันญาติพี่น้องก็ยังคงมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับที่อยู่ทางตอนเหนือนะฮะ
ครับ ครับใช่ ครับ
อันที่สองก็คือเป็นการแสดงออกถึงสปิริตของความร่วมมือนะครับระหว่างเอกชนกับภาครัฐในเกาหลีใต้เห็นว่าความมั่นคง
อืม
ของเกาหลีทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
ครับ
มีค่าสูงที่สุดนะครับมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเอกชน
ครับ
เหล่านี้นะครับยินดีอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือ
ครับ
ในการที่ทำให้เกาหลีเนี่ยสามารถรวมประเทศได้แล้วก็
อืม
นำสันติภาพมาสู่คาบสมุทรเกาหลีได้ครับอันนี้ก็เป็นการ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง รัฐบาลเกาหลีทำมาตลอดนะครับในระบบการศึกษาในหนังสือในนิยายนวนิยายที่แต่งบทกวีต่างๆนะครับหรือแม้แต่ภาพยนตร์นะครับของเกาหลีก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการรักชาติการสร้างประเทศนะครับ
อืม ใช่ ใช่ อืม ครับ
ถ้าดูภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆจะเห็นเลยว่าจะเน้นให้ทุกคนเนี่ยเสียสละเพื่อประเทศชาติครับ
อืม ใช่ครับอืมฉะนั้นการไปปรากฏตัวไม่ได้หมายถึงแค่ธุรกิจอย่างเดียวละหมายถึงการแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสองฝ่ายละ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนี้สำคัญที่สุดและอีกอย่างนึงก็คือสายสัมพันธ์ที่จะชี้ให้เห็นว่ากลุ่มแชโบนะครับคือเศรษฐีที่คนเกาหลีจะเรียกว่า
อืม ครับ
1% people เนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
1% เนี่ยนะครับ
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยยังไงเขาก็พร้อมที่จะ contribute หรือว่าเสียสละต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อความเป็นปึกแผ่นหรือความมั่นคงของเกาหลีทั้งฝ่ายเหนือและใต้นะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเขาพร้อมนะครับในสถานการณ์ต่างๆและที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าคุณใจตามข่าวนะครับ
ครับ
ผู้นำของบริษัทเหล่านี้นี่เกือบจะโอ้โหหลายบริษัทเลยครับ
อืม
จะโดนข้อหา
อืม
หลีกเลี่ยงภาษี
<laughs> ใช่
นะครับแม้แต่มิสเตอร์ลีผู้พ่อก็โดนแต่ก็ได้รับ
ฮะ
การอภัยโทษนะครับจากประธานาธิบดีอีเมียงบัก
ครับ ครับ
ซึ่งเป็น CEO เก่าของฮุนได
ใช่ครับครับ
นะครับแต่พอนั่นเสร็จมาอันนี้ก็เป็นประเด็นคดีหนึ่งที่ถูก อัยการสั่งฟ้องนะครับ
อืมอืมครับ
นะฮะว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรต่างๆหรือไม่นะครับในจำนวนประเด็นอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานาธิบดีมุนแจอินเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า
ครับ อืม
อำนาจของอัยการนี่มากเหลือเกิน
ครับอืม
นะครับเพราะว่าไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนโดนหมด
อ่าอืม
นายเก่าเขาที่ต้องฆ่าตัวตายก็เพราะว่าทางครอบครัวถูกกล่าวหา
อืม ครับ
หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งแล้วนะครับคือพ้นไม่เท่าไหร่ก็โดนนะครับ
อืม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 
อีเมียงบักประธานาธิบดีเมียงบัก ก็มาโดนหลังจากประธานาธิบดีปักกึนแฮ
ใช่
นะครับก็โดน
ครับ
อัยการสั่งฟ้องอีกนะครับก็อยู่ในว่าขั้นตอนการพิจารณาของศาลต่อไป
ครับ อืมครับ
ทีนี้ในระหว่างการสั่งฟ้องเนี่ยกฎหมายให้อำนาจอัยการอำนาจสืบสวนอยู่ที่อัยการ
อืม ครับ ครับ
ไม่มี
อืม ครับ
อีผู้ลูกคนนี้คนหนุ่มอายุ40กว่านี่
อืม อืม
ก็ผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าพ้นไปในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับดังนั้นก็น่าสนใจว่าการพบปะระหว่างมุนแจอินกับคิมจองอึนครั้งนี้ล่าสุดนี้จะนำไปสู่ความคลี่คลายของความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาทรัมป์กับคิมหรือไม่เพราะว่ายังดูเหมือนว่า มีประเด็นค้างคาใจกันอยู่เยอะและมุนแจอินก็เหมือนกับเป็นกาวใจที่จะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนจับตากันว่าการพบปะกันครั้งนี้จะนำไปสู่อะไร เพราะว่าที่แปลกก็คือว่าแต่ก่อนนี้อเมริกาจะต้องเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างเกาหลีเหนือกับใต้แต่ตอนนี้เกาหลีใต้ต้องเป็นคนไกล่เกลี่ยระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกา เพราะว่าทรัมป์กับคิมเจอกันรอบหนึ่งแล้ว เดิมทีนัดกันว่าจะเจอกันรอบสอง แต่ว่าเมื่อทรัมป์ได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ชิดว่ายังไม่เห็นวี่แววว่าเกาหลีเหนือจะเลิกโครงการนิวเคลียร์ ก็จึงถอยทรัมป์ก็เลยจึงบอกว่าเอาไว้ก่อนขอเลื่อน
สัญญาณ
การพบปะกัน ครับ
ครับ
ครับกลับมาครับท่านทุชยงครับครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะต้องดูว่าการพบปะครั้งนี้ระหว่างคิมกับมูนเนี่ยจะนำไปสู่การพบกันระหว่างคิมกับทรัมป์รอบใหม่หรือไม่ด้วยครับเพราะว่ามูนแจอินทำท่าจะเป็นกาวใจ
ใช่ครับ
ตอนนี้จะได้ผลหรือเปล่าเราไม่รู้
ครับครั้งนี้เป็นผมคิดว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่
อืม
ทางที่มุนแจอินอย่างชัดแจ้งเลยนะครับว่าจะทำหน้าที่เป็นกาวใจที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่ในลักษณะที่ยังไม่กล้าออกมาทีเดียวเพราะกลัวว่าต้องเกรงใจฝ่ายสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเกมนี้นี่ต้องชมทางเกาหลีใต้ทำเหมือนทุกครั้งนะครับว่า
ครับ
รู้จักจังหวะจากโคนในการที่จะกล่าวหรือเข้ามาเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าสู่จุดที่ว่าชะงักงันแล้ว
อืม ครับ
นะครับและอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นไปอยู่แบบเดิมได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฝ่ายทรัมป์เองหรือว่าโฆษกของ ทางฝ่าย
ครับ
ที่นะครับเคาน์ซิลของสหรัฐอเมริกา ออกมาโจมตีเกาหลีเหนือแล้วนะครับเหมือนเริ่มจะเข้าไปสู่แบบยุคเดิมที่
ครับ อืม
ก่อนจะมีการประชุม summit เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
timing ของเขาค่อนข้างดีมากที่จะดึงสถานการณ์กลับคืนมาให้มาร่วมโต๊ะเจรจากันหรือว่าร่วมกันหารือยุติข้อขัดแย้งต่างๆขึ้น
ครับ อืม ครับครับ
นะครับตรงนี้ต้องชมครับว่าทางฝ่ายทีมงานของทางเกาหลีใต้เนี่ยใช้จังหวะต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีแต่ว่าจะ
อืม
convince ได้แค่ไหนเกาหลีเหนือจะ ยอมรับได้แค่ไหนเนี่ยนะครับลงอีกนิดหนึ่งนะรอฟังที่จะแถลงข่าวพรุ่งนี้นะครับผมว่าน่าจะมีทรายหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เพราะทุกครั้งที่ได้เจอกับ
ใช่
มุนเจอินนี่นะครับ
ครับ
ท่าทีของคิมจองอุนค่อนข้าง นะครับอ่อนลงเกือบจะทุกเป็นมิตร
เป็นมิตร อ่อนลง ใช่
ทุกครั้งนะครับ
ใช่
ตรงนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็ขณะเดียวกันมาตรการลงโทษ sanction อะไรต่างๆเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาดำเนินการเกาหลีเนี่ยก็ยังดำเนินการต่อไปอยู่นะครับ
อืม ครับ ครับ
ล่าสุด ก็นะครับก็ดำเนินการกล่าวโทษรัสเซียนะฮะเพราะว่ารัสเซียนำเข้าถ่านหิน
อื ม อ่า
ทั้งที่คณะมนตรีความมั่นคงเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาเสนอเปิด ประชุมนะครับคณะมนตรีความมั่นคงพิจารณากรณีรัสเซียนำเข้าถ่านหินจากเกาหลีเหนือ
ครับ อืม ครับอืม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 
นะครับเพราะฉะนั้น คือเขาตามติดแบบไม่เว้นระยะนะครับทางฝ่ายสหรัฐอเมริกากรณีบริษัทหรือเอกชนหรือภาครัฐนะครับ
ครับ อืม ครับ
เมื่อดำเนินธุรกิจกับประเทศหรือกับบริษัทธุรกิจตัวบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่า
ครับ อืม
มี ปัญหาก่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาหรือต่อเสถียรภาพความมั่นคงของโลกนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืมครับ
ขณะนี้รัสเซียเองก็โดนกล่าวหาแล้วในการนำเข้าซึ่งรัสเซียเองก็ยอมรับว่านำเข้า
อืม
ในระหว่างที่คณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยนะครับ
ครับ
ดำเนินการ sanction เรื่องห้ามนำเข้าถ่านหินจากเกาหลีเหนือนี่
อืม
ก็จะดูว่าจะเปิดสมัยประชุม ของคณะ UNSC นี้ได้หรือไม่นะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะเห็นว่าดำเนินการต่อไปเพราะสหรัฐอเมริกาใช้นโยบาย sanction ต่างๆซึ่งของสหรัฐอเมริกาเองไม่ได้ผ่านแค่คณะมนตรีความมั่นคงอย่างเดียวนะครับเขาจะทุกครั้งเนี่ยเขาจะออกกฎหมายภายใน
ครับ อืม
นะครับดำเนินมาตรการนะครับทั้งฝ่ายความมั่นคงและก็ฝ่าย ทาง Treasury Department หรือกระทรวงการคลัง
ครับ
นะครับมีออฟฟิศที่สำคัญเรียกว่า OFAC นะครับ
อืม
เป็นออฟฟิศที่ control เรื่องเงินทุนทั้งหมดที่เข้ามาเพราะฉะนั้นใน list เนี่ยสำนักงาน OFAC นี่
ครับ
powerful มาก
อืม
ที่จะ sanction ตัวคนหรือว่า freeze ทรัพย์สิน
ครับ
นะครับก็จะอยู่ในออฟฟิศนี้ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องเงินทองแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงก็ไปทางด้าน
อืม ครับ
FBI เลยนะครับที่ดำเนินการจับกุมนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเอาจริงเอาจังมากกับการดำเนินนโยบาย
อืม ครับ อืม
sanction
ครับครับ ก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกายังพยายามยืนยันว่าเรื่อง sanction ยังต้องเดินหน้าต่อไปแต่ว่าจีนก็จีนดูเหมือนจะไม่เล่นด้วยแล้วล่ะจีนดูเหมือนว่าจะไม่กลับไปสู่การ
ครับ
sanction เกาหลีเหนือแบบเดิมอีกแล้วนะครับเท่าที่ดู
สถานการณ์จีนขณะนี้เนื่องจากว่าโดน เรื่องสงคราม
สงครามการค้าด้วย <laughs> ใช่ไหม ครับ
เหรียญเนี่ยนะครับซึ่งก็ส่งผลทีเดียวว่าจีนต้องปรับท่าทีแล้ว
อืม
นะครับว่าจะดำเนินการนะครับแต่การรวมกลุ่มของทางจีนเนี่ยยังออกมาไม่ชัดเจนนะครับเราก็จะเห็นว่ายังไม่ได้มีรูปแบบอื่นที่จะมาเพราะจีนยังดำเนินนโยบายในรูปของการเจรจาอยู่ยังพยายามนำเรื่องเข้าสู่
ครับ อืม ครับ
World Trade Organization
ครับ
ซึ่งฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองเขามองว่า นะครับ World Trade Organization
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เพิ่งมาเข้าทีละเมื่อก่อตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมีการจัดตั้ง
ครับ อืม ครับ ครับนี่ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับคืนนี้ ยังไงก็ลองต่อสายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่านี่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุด ที่ประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ไปเยือนคิมจองอึนที่เกาหลีเหนือ เพื่อที่จะครับก็เป็นอันว่าตอนนี้เนี่ยเราดูไม่ออกว่าจีนจะยอมอเมริกาแค่ไหนในเรื่องเกาหลีเหนือ
ครับ
ครับ
ครับพรุ่งนี้น่าจะมี อะไรต่อผู้สื่อข่าวออกมาครับเพราะว่าการประชุม
ครับ
4 Eyes นี่ยังไม่มีใครแถลงออกมาว่า
ครับ
คุยได้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
แต่ว่าบทบาทสหรัฐอเมริกานี่ก็คิดว่าต้องขยายออกไปมากกว่านี้นะครับถ้าจะดูให้ดีโดยเฉพาะเมื่อมีนายจอห์นโบลตันออกมา
ครับ ครับ
นะครับศาลอาญาประเทศจอห์นโบลตันยังออกมาท้าทายเลยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว
อืมอืม
ICC นะครับ
อืมใช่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 
ก็เป็นเรื่องที่ จะบอกว่าน่าเป็นห่วงหรืออย่างก็
เออ
ว่าศาล มาแยกออกมาจากศาลโลกเฮกนะครับเพื่อ
ใช่
เสร็จแล้วสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญาฉบับนี้นะครับ
อืมครับ
ก็เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าไม่มีอำนาจที่จะมาบังคับคน ในกรณีที่มีข่าวบอกว่าเขาจะดำเนินการกับทหารที่ดำเนินนะครับเข้าไป ทำผิดในอัฟกานิสถานอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจอห์นโบลตันเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาแบบ
อืม
แข็งกร้าวแล้วก็ไม่เกรงกลัวว่ารูปแบบนั้นจะเป็นองค์การระหว่างประเทศหรือว่า
อืม
จะเป็น แนวทางที่จะนำไปสู่สันติภาพจริงๆตราบใดที่ไม่เห็น concrete result หรือว่าหลักฐานที่ออกมาชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พิสูจได้หรือพิสูจน์ได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าน่าสนใจครับว่าขณะนี้
ครับ อืม
จีนกำลังมองอย่างไร เพราะจีนตอบโต้นะครับสงครามการค้าที่เกิดขึ้น
ครับ
จีนดำเนินการไปจะทำไปเรื่อยระยะหนักแค่ไหน
อืมครับ
นะครับบางคนก็บอกโอ้เรื่องนี้คงยาวอีก
อืม
10-20 ปีกว่าจะจบหนังม้วนนี้นะครับกรณีสงครามการค้าเนี่ย
อืม อืมครับ
นะครับก็ออกมามันเป็นระยะระยะที่มีข่าวออกมานะครับว่า
ใช่
คนจะคอมเมนต์ต่าง
ใช่ครับ
นั้นเนี่ยกับทีมงานยังไม่ยอมหยุดนะครับกรณี
อืม ใช่ครับ
ไปขึ้น
อืม
นะครับส่วนจีนถ้าดำเนินการขณะนี้จีนก็
ครับ
นะครับนำเรื่องเข้าสู่ World Trade Organization เป็นเคสไปก็
อืม
ดู ไปว่าในท้ายสุดแล้วสหรัฐอเมริกาจะถอนตัวออกจาก World Trade Organization หรือไม่นะครับ
ครับอืมครับครับดีมากเลยครับเราจะได้เห็นล่าสุดแล้วล่ะพรุ่งนี้คงจะมีประเด็นใหม่เพราะว่าจะมีการแถลงข่าวแล้วเราก็จะเห็นว่าจีนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรอเมริกาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
ครับ
เพราะว่าล่าสุดทรัมป์ก็ยังทวีตบอกว่าโอ้คิมจองอึนเขียนจดหมายรักมาให้ผมรักกันมากเลยเราสองคนนี่สุดยอดซีกันมากเลยนะครับแต่ว่ายัง
ครับ
ไม่สามารถ
<laughs> ก็กลับไปก็
<laughs> ยังไม่สามารถจะทำให้สามารถประชุมกันรอบสองได้นะครับขอบคุณมากครับท่านทูตชัยยงครับพรุ่งนี้จะได้ติดตามข่าวกันต่อไปครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ